Movie Shake.
สวัสดีครับได้เวลาของ Movie Shake กับผมจโลธนพัฒน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ มาอัปเดตหนังใหม่ที่เข้าฉายสัปดาห์นี้กันหน่อยดีกว่าครับ พบกับจอมป่วนตัวสีเหลืองใน Minions: The Rise of Gru ครับ ภาพยนตร์แอนิเมชันภาคต่อของ Minions ในปี 2015 ที่ประสบความสำเร็จด้านรายได้เป็นอย่างมากเลยแหละครับ Minions: The Rise of Gru จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของเหล่ามินเนี่ยนจอมแสบที่นำโดยเควิน สจวตและบ๊อบที่ต้องช่วยเหลือเจ้านายตัวน้อยอย่างกรูให้ขึ้นเป็นซูเปอร์วายร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกให้ได้ครับโดยเป็นเรื่องราวภาคต้นของหนังที่กรูเนี่ยยังเป็นเพียงแค่เด็กวัย 12 ขวบ และยังไม่ได้เป็นวายร้ายกระฉ่อนโลกแบบภาคแรกนะครับ กรูเนี่ยอยากที่จะครองโลกจึงได้เข้าร่วมกับแก๊งวายร้ายอย่างวิเชียส 6 แต่เมื่อแก๊งนี้ไม่ยอมรับเขา เพราะเขาเนี่ยยังเป็นเด็กกรูจึงหาทางโค่นล้มอำนาจซะเลยครับ แต่เมื่อกรูถูกแก๊งวายร้ายนี้จับตัวไป เหล่ามินเนี่ยนจึงต้องไปฝึกวิทยายุทธและรวมพลังกันไปช่วยกรูนั่นเองครับในบ้านเราก็สามารถไปชมกันได้แล้วสัปดาห์นี้ในโรงภาพยนตร์ครับ เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Movie Shake.